หน้าก็แดง มือก็แดง ยกเว้นขาเพราะใส่กางเกงขายาว คอก็แดงแต่ว่าถ่ายไม่เห็น คอข้างหลังเนี่ย คอข้างหลังตรงนี้ เวลาเดินก้มหน้าอย่างนี้แดดมันร้อน วันนี้ไปเจออะไรมาแล้วก็ไปทำไมนะ แล้วก็ที่หลายคนสงสัยวันนี้ครับ ทุกคำถามมันยักมีคำตอบ แต่คำตอบนั้นจะไม่ถูกใจคนชั้นกลางชั้นล่างหรือคนไหนๆ หรือแม้แต่คนที่ว่าตามบริษัทต่างๆ จึงแนะนำว่าขออภัยล่วงหน้าเพราะเนื่องจากมันจำเป็นเพราะโดนทั้งตัวขนาดนี้ แต่กลับเจอปัญหาชีวิตเพิ่ม ก็ต้องมีพูดกันนิดนึงนะ เพราะว่าคนเราใช่ไหมมันก็ต้องแบบว่ามีไปสมัครงานมีอะไรนะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็บริษัททรัพย์หรือว่าอะไรก็ลงโปรโมทไว้ใน Facebook หรือว่าไว้ในอะไรใช่ไหม เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปตามที่เขาบอกเพราะว่าอยู่ใกล้ดีนะ ตามที่เขาลงไว้ABC อะไรเยอะแยะนะนิคมบางปูหรือว่านิคมไหนมันซอยมันเยอะเยอะแยะ นั่งวินไปกี่บาทต่อกี่บาท หรือว่านั่งสองแถวนั่งอะไรขาไปขากลับนั่งจนกระทั่งนั่งแท็กซี่นั่งอะไรเละเทะตุ้มเป๊ะหลายต่อ ไปถึงที่ปุ๊บเขาก็พูดว่าเนี่ยเราลืมค่าเอกสารค่าถ่ายรูปหมดไปหลายร้อยตีกลมๆซะ 2,000ดูสิครับไปแค่นี้เสร็จแล้วบริษัทพูดประโยคที่น่าเอาเท้ายัดปากปริญญาตรีไม่เอาถามจริงครับจะเอาแต่พม่าเขมรป.0 ป.5 ป.6 ม.3 ปวชสูงสุดม.6 แล้วก็คือปวสปวสมันเลยแล้วนี่ปวช 3ถ้าเรามองม.5 ม.6 ถามจริงครับนะถามจริงครับ ส่งเสริมการศึกษาให้ทุกคนไปเรียนปวสหรือไปเรียนปริญญาตรี แต่บอแม่นงานเนี่ยมันถูกต้องไหม ถ้าเกิดว่าเราตีค่าของประเทศไทยว่าคนในระบบงานมี1ป0หรือพวกพม่าเขมรเรานับอย่างนี้พวกพม่าเขมรเนี่ย ระบบการศึกษาเนี่ยไม่มีเลย แต่ได้ตังค์เนี่ย500 ถึง 600 18,000เงินเดือน 18,000ส่วนคนเนี่ยที่เรียนทั่วไปเนี่ย ตั้งแต่ป.6 ขึ้นไปอ่ะ300ก็ขึ้นแล้วใช่ไหม373อ่ะ บางคนมีวุฒิปวชหรือว่ามีวุฒิอะไรให้เขา ขึ้นเป็นเท่าไหร่ครับ384 383ขึ้นให้10 บาท หรือบางคนไปขับไลน์แมน เพราะงานการไม่มีคิดอะไรไม่ออก คือระบบมันเละตั้งแต่ต้น พอเกิดพี่เต้ไปเกิดพี่อีกคนหนึ่งจำชื่อไม่ได้จำได้พี่เต้คนเดียว ก็ พอพม่าเขมรมัน let's go with down กลับฝั่ง โดนไล่ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยกลุ่มคนทั้งหมด ประชาชน ในระบบ เขาเรียกว่าการศึกษาแบบขั้นพื้นฐานแล้วกันตั้งแต่ป.6 เป็นต้นไปจนไปถึงปวช หรือม.6 ก็ยกขยง6 โมงเช้าเข้าไปเสียบแทนพม่าเขมร แต่ว่า มันก็จะมีบางคนที่จบสูงเกินไปตัวอย่างเช่น ไอ้ปวชหรืออะไรขึ้นไปปวสขึ้นไปปริญญาขึ้นไป กลุ่มคนเหล่านี้ก็จะโดนตัด ออกจากระบบงานโดยเขาบอกว่าเสียดายวุฒิหรือว่าหาข้ออ้างในเรื่องต่างๆมากมาย ก็ต้องเข้าใจก่อนว่า มันไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ย นะ จะต้องไปจมปักว่าเอาพม่าเขมรเนี่ยเข้าไปทำงานหรือว่าคน วุฒิต่ำๆไปทำงานอย่างเดียวนะ ไปจมปักอยู่กับเครื่องจักรและระบบความปลอดภัย อะไรของเขาที่เขาพูด แล้ว ต้องบอกว่าใช้แรงอย่างเดียวไม่ใช้สมอง อ้างว่าพวกเขามีแรง แรงหนาแรงแน่น ยังวัยหนุ่มถ้าเกินอายุเท่าไหร่นะที่เขาบอกขับตัวอย่างนะตัวอย่างขับรถโฟล์คลิฟต์35นี่ไม่เอาแล้ว พูดง่ายๆ ต้องเป็นพม่าเขมรขึ้นไป ต้องแบบว่าอายุไม่เกิน 35 ต้องแบบว่าจบ ป.6 งั้นทุกคนอายุ 15 ไม่ต้องไปเป็นสาวรำวงแล้ว ไปสมัครนี่เลย รับตลอดเวลา ก็รำวงไม่ต้อง ในเพลงเปลี่ยนแล้ว อายุ 15 ไปสมัครโรงงาน ไปขับรถโฟล์คลิฟต์ เงี้ยเงี้ยเงี้ย เพลงใหม่ต้องเพลงใหม่ ตั้งร้องเพลงใหม่ เพลงนั้นไม่เอา ไปรำวงอะไรไม่มี ไม่มีจริง ที่เหลือก็เขาก็จะถามว่างานระดับสูงเนี่ย คนที่จบสูงเนี่ย มันก็มี ทำไมคนไม่ไปสมัคร เพราะในบริษัทต่างๆ มันไม่เอาปริญญาตรี ไม่เอา ปวส ปวช ก็ไม่เอา ต้องเอาแบบว่าไอ้นั่นน่ะ เด็กหำน้อยอ่ะ มันเมานี่ ป.ตรีบ่เอา มันเด็กหำน้อยอะ ไอ้บักซีดานเนี่ย มัน โอ้ย มันเอาแต่อย่างนี้ ทำให้เวลาเนี่ย สมมติว่าที่ว่าต้องใช้สมอง ต้องใช้สติปัญญาเยอะ ต้องใช้การคิดคำนวณ ต้องใช้อะไร กลุ่มคนเหล่านี้ก็ไม่ได้อยู่ในระบบงาน ใช้คำนี้ การประมวลผลหรือการที่ว่าจะคิดเองได้ว่า เฮ้ย อยากทำตรงนี้ ก็ต้องเดินไปด็อกด็อกด็อกไปที่ห้อง แล้วก็เซ็นใบ แล้วเขียนใบซะดูหรูหราหมาเห่า ใบเปอร์เมนต์ ใบขออนุญาตทำงาน ขอใบนี้ใบหนึ่งครับ ไอ้คนนั้นก็เซ็น วิศวะก็เซ็น ไอ้จอบคนจบ จป. อะไรความปลอดภัย คนนี้ก็เซ็น นี่ก็เซ็น เซ็นยันบริหาร กว่าจะทำจริงๆ ปาเข้าไป 9 โมงครึ่ง เมื่อไหร่จะเสร็จ เนี่ย เซ็นอยู่นั่นแหละ ปั๊ม ไอ้ตัวปั๊ม ปั๊มไว้เลย โรงงานนี่อาจจะเข้าใจได้ เพราะว่าเป็นยุคเปลี่ยนถ่ายจากพม่าเขมรไปสู่คนไทย หรือว่าจากคนที่ยังไงต่อยังไง อันนี้อยู่ในช่วงแบบมึนเฮดอยู่ โอเค อาจจะเข้าใจได้ แล้วกลุ่มงานที่มันต้องใช้สมองล่ะ กลุ่มออฟฟิศ หรือว่ากลุ่มที่แบบว่า ที่มันต้องใช้แบบว่าระดับที่ว่า ไม่งั้นจะเรียนมาทำไม ทีนี้เรามาตั้งคำถาม เอาแบบจะๆ กับตาเห็นเนื้อๆ เน้นๆ ว่า หนึ่ง โรงงานตั้งขึ้นมาเพื่อรับคนที่วุฒิต่ำกว่าเท่านี้เพื่อแรงงานขั้นต่ำและรับจำนวนมาก เพื่อใช้แรงงานอย่างเดียวใช่ไหมงั้นต่อไปเนี่ยก็ไม่ได้ไปสอนมันเยอะเน้นกล้ามฝึกวิ่งฝึกวิดพื้นเหมือนทหารก็ทุกวัน ก็หนึ่งวิดพื้นสองลุกนั่งสามปีนข้ามกำแพง เป็นหลักสูตรนี้ดีกว่ากล้ามแน่นๆล่ำๆเข้าไปปุ๊บ มาแบบ ล่ำทุกคน ทีนี้พร้อมทำงานแล้ว หนังสือบ่ต้องมันบ่ต้องกล้ามล่ำๆแบบ แน่นๆตัวแน่นๆตันๆ ต้องล่ำๆอุ้ยหนังสือไม่ต้องมีหนังสือ เน้นล่ำๆไว้ งานเขามาอย่างนี้ เห็นไหมครับ สุดท้ายเราบอกว่าที่นั้นมันเป็นที่เรียนหนังสือ หนังสือที่ใช้ where อยู่ที่ไหน ต่อให้เป็นป.6 where มันบ่ได้ใช้นี่มันใช้แรง มันใช้แฮงล้วนๆเฮ้ยบักซีดาบอกหูเรื่องนี่ มันไม่เกิดประโยชน์ครับในการที่ว่าสนับสนุนการศึกษาแต่การศึกษา ไม่ได้ทำให้คนพัฒนาแล้วโรงงานก็เป็นเหมือนเดิม นี่ ส่วนที่บริษัทต่างๆที่เขาสมมติว่าวิ่งรับจ้างหรือว่าอะไร เขาจะจ้างปริญญาตรีปวสไปทำเพื่อ เห็นไหมครับถ้าเรามองตามนี้เราอ้าว เขาจะจ้างไปทำไม เซเว่น ทำไมเซเว่นจะเป็นที่เดียวถึงเป็นที่รอด เดี๋ยวเรามาดูแผนผังThe World Map ชอบจริงๆความคิดอาเซียแกล้ำแบบเกิน นะใช้คำว่าเกิน เรียนมาปั๊บตามนี้ เข้าไปสู่เซเว่นจริงเริ่มมีการฝึกหัดขายของ มีการพูดกับลูกค้าขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมเรียนบริหารเรียนนู่นเรียนนี่เกี่ยวกับลูกค้าเพื่อจะไปบริหารเซเว่นหรือซื้อแฟรนไชส์ไปเพื่อจะไปเปิดเองเสร็จแล้วปุ๊บมีใบปริญญาเรียบร้อยสาขาบริหารศาสตร์ แล้วก็เกี่ยวกับว่าพอการเงินการคลัง อะไรที่มันเรียนเสร็จแล้วมันก็มีรถรับส่งมาจากบริษัทแม่ CP เพื่อมาส่งสาขานี้โดยเฉพาะ ครบวงจรพระเจ้าช่วยกล้วยทอดกล้วยปิ้งกล้วยย่างกล้วยนึ่งกล้วยทุกแบบยันกล้วยบดพระกล้วยบดชีโอ้โห อะไรมันจะอัจฉริยะขนาดนั้นพระเจ้าช่วย เห็นไหมครับ ระบบเรียน ต้องควบคู่ไปกับระบบงาน ระบบงานต้องมีสาขารองรับ ระบบงานจะต้อง เขาเรียกว่าจบมาปั๊บนี่ไอ มหาลัยนี้ต้อง confirm แล้วว่าสาขาเนี่ย มันมีคนเขาเอา1,000,000%ไม่ใช่ให้เขาไปเรียนเปล่าๆ ไม่ใช่ให้มาเสียเวลา อาจจะบอกว่า จบอะไรมาสมมติว่าคนจบครูมานะ คุณจบครูมานี่คุณไปสมัครครูสมมติคุณสมัครออนไลน์หรือไปเดินไปwalk in ไปเสร็จแล้วคุณก็เซ็นใบอะไรไว้ถึงเวลาปุ๊บไปสอบอ้าว ใบข้อสอบมันไม่ตรงกับที่เรียนมาหรือว่าเวลาไปสอนจริงหลักสูตรอะไรต่ออะไรเห็นไหมครับ ความเป็นจริงการเรียนการสอนหรือแม้แต่สิ่งที่มันเนี่ยมองเห็นเนี่ย มันไม่ synchronize กันครับ นะผมใช้คำนี้หรือว่าถ้าเรามองเป็น seven model เนี่ย เห็นไหมครับ seven model เนี่ย เขาสอนนักเรียนมาเนี่ยเพื่อให้บริหารเซเว่น หรือว่าไปเป็น นักบริหารโลตัส บิ๊กซี เห็นไหมครับมีสถานที่ทำงานรองรับไม่พอมันยังมีคลังสินค้าพร้อมจำหน่ายพร้อมส่งให้สาขาย่อยทันทีโดยไม่มีเงื่อนไขหาสินค้าไม่ได้มีเสิร์ฟถึงหน้า เขาว่าบริการเสิร์ฟถึงที่ทุกระดับประทับใจเหลือเชื่อมาก เห็นไหมครับ หรือบางคนบอกว่าจบช่างยนต์มาต้องไปเปิดอู่เองต้องนำเข้าอะไหล่เองสมมติ อะไหล่มาจากญี่ปุ่นมาจากจีนหรือมาจาก อะไหล่เซียงกงมือสองเห็นไหมครับ ต้องมาปรับตัวเอง ถ้าเรามองตามนี้ว่าอ้าว หรือบางคนก็จบอะไรมา คอมพิวเตอร์ เขาต้องไปเปิดร้านเกมเหรอครับเขามีหน้าที่เดียวเปิดร้านเกมเหรอแต่เขาจบมาทำไมอุตส่าห์เป็นโปรแกรมเมอร์เทพแบบชนิดว่ากดแฮกทีเดียวเงินไหลออกมาเป็น10 ล้านมือเทพขนาดนี้เขียนโปรแกรมเก่งขนาดนี้เอามาทิ้งเป็นขยะใช่ไหมครับ เขาอุตส่าห์แทนที่ว่าเอาไปต่อสู้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ดันปล่อยให้เขาเนี่ยไปอยู่ข้างถนนเหรอครับเนี่ย หรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ฉลาดจ้างไอ้คนพวกนี้ไปทำงานแล้วเราก็ไปโดนในพวกคนไทยกันเองหลอกโดยแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาจ้างคนเหล่านี้แหละครับ เห็นไหมครับ เรามองตาม seven model ก็คือหนึ่งเรียนมาจบมามีที่ทำงานรองรับหรือว่าเขาไปเปิดเอง แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะ นะมีที่พร้อมให้เขาเนี่ยทำงานพร้อมเริ่มงาน ไม่ใช่ว่าคุณจะไปหลอกเขาให้เขาเรียน แล้วมาเป็นอย่างนี้ ขอนำเซเว่นโมเดลอาเซียขอโทษด้วยขอโทษ คือมันแบบมันอึดอัดมันอยู่ในใจมานาน ไม่น่าเชื่อว่าเสี่ยอัจฉริยะขนาดนี้ คือมันแบบไอ้พวกนี้มันติงตอง ไอ้พวกคนที่มันสอนเนี่ยมันบ้า มันสอนยังไงของมันเนี่ยทำให้คนมาตกงานเนี่ย ดูสิ ช่างยนต์นี่ไฟฟ้าอย่างนี้ หรือบางคนเนี่ยยังไงตัวยังไงเห็นไหมอิเล็กทรอนิกส์อย่างนี้ ทั้งที่โรงงานอิเล็กทรอนิกส์แม่งก็มีเยอะแยะ เข้ามาจีนจีนก็มาลงทุนแม่งมีตั้งเยอะ หายไปหัวไปไหนหมดก็ไม่รู้ เห็นไหมครับ มันเล่นอะไรกันเนี่ย เห็นไหม แทนที่ว่าจะนำคนฉลาดฉลาดเก่งๆเข้าสู่ระบบงาน แล้วลุยไปเลย นำหน้าไปเลย ไปเรียนรู้เทคโนโลยีจากจีนหรือว่าไปเรียนรู้ ดันเอาแค่ใช้กำลังอย่างเดียว ถ้าอย่างนั้นอย่าฝึกสมอง แนะนำครับ นำครูที่เป็นทหารเข้ามา ฝึกกล้ามแน่นๆ ล่ำๆ ขาล่ำๆ เดินไปปุ๊บ ขนาดคนข้างๆยังต้องกลัว กล้ามท้องนี่ซิกแพคมาเป็นก้อนๆ หน้าอกนี่แน่นๆ กล้ามแขนหัวไหล่ปูดขึ้นมาอย่างนี้ กล้ามหลังนี่แบบ มองไม่เห็นกระดูกเลยครับ แน่นทั้งตัว มันต้องอย่างนี้ฮะ อย่าคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องน่าขบขัน แต่ถ้าทุกคนแข็งแรง นะ สุขภาพดีมันก็ดีหนึ่งอย่าง เวลาไปสมัครทหาร สมมติไปบอกว่า อาจารย์ผมนะเป็นอันเนี้ย ก็สามารถเป็นทหารได้ด้วยสองอย่างในหนึ่งเดียว ความรู้มันก็แถมไป ไม่ต้องไปรู้เยอะหรอก เพราะเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ได้รับเป็นแนวนี้ ถ้าเรามองอย่างนี้เราจะรู้ว่า อ้าว เห็นไหมครับ เราต้องอิงตามเซเว่นโมเดลที่เขาอุตส่าห์ทำขึ้นมา ขนาด เราต้องมองก็สิ อัจฉริยะตัวจริง ทำไมเขาทำได้ทำไมเขาถึงมีงานให้กับลูกศิษย์ลูกหาได้ ลูกๆหลานๆเขาหรือแม้ทั้งคนนอกด้วยซ้ำไปทำงานเซเว่นเป็นคนนอกด้วยซ้ำไปเรียนกับเขาอ่ะ ปัญญาภิวัฒน์ ทำไมถึงมีงานทำที่เซเว่น ก็เพราะว่าดูสิครับ สาขาทั่วประเทศเลยครับ แล้วก็ไปยืนขายของขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมอุ้ยช่วงนี้นะไอ้นี่ลดราคา รับเพิ่มไหมตรงนี้นี่ ขายเก่งมากเลย เห็นไหมครับ แค่การขายอย่างเดียวในกินขาดแล้ว เห็นไหม นำความรู้ที่มีไปใช้จริง อย่านำมาให้เสียเวลา ไหมครับ นั่งในห้องเรียนแบบเสียเปล่า ไม่เอาครับ เห็นไหมครับ เราผิดพลาดกันมาเนี่ย เป็นร้อยปีแล้วทุกคนก็เกลียดระบบการศึกษาอยากให้ลูกเนี่ยออกมาทำงานเลยเพราะกลัว ที่คนอายุเยอะๆหมายถึงว่าคุณลุงหรือว่าคุณยายคุณน้าต่างๆที่เขาสงสัยกันมานานในระบบข้าราชการที่เขาสงสัยกันว่า ระบบการศึกษาเรียนไปทำไมหรือว่าใครต่อใครที่เขาบ่นกันอยู่ก็เพราะลูกหลานเขาน่ะเรียนมาแล้วน่ะถึงขั้นปริญญาตรีเขาส่งได้นะ แต่ว่ามันบ่แม่นงานนะมันบ่แม่น เสร็จแล้วเนี่ย โดนบริษัทหรือโดนโรงงานต่อว่าว่าทำไมไม่เอาวุธต่ำๆมากากๆหน่อยขยะเปียกหน่อยเอาสักป.6 เลยยิ่งดีโง่ๆเลยเหมือนพม่าเขมรยิ่งดี ให้เขาดูถูกเราเนี่ย ว่าเราเนี่ยอุตส่าห์จบมาตั้งนานไม่ต่างจากพม่าเขมรทำทำไมครับ ก็ที่โมเดลเมื่อกี้ที่ให้ไปเห็นไหมครับ ทำไมเซเว่นก็ทำได้ ทำไมเราแค่นี้เราทำไม่ได้ เพราะเราปิดกั้นช่องทางตัวเองหนึ่งแล้ว แล้วก็สองเราไม่ได้วางรากฐานระบบ การงานตัวอย่างเช่นว่าจีนมาลงทุน เขาลงทุนอะไรล่ะ เครื่องอิเล็กทรอนิกส์เครื่องอะไรต่างๆคนที่มันเรียนอยู่ปล่อยมันเรียนในห้องเรียนแบบไม่รู้เรื่องเนี่ย ทำไมไม่ส่งเข้าไป โอ้ยเนาะ หรือว่า โรงงานมันมีโรงงานเดียวเลยโรงงานอื่นก็ไม่มีผลิตยางอย่างนี้ รถยนต์อย่างนี้ อุ้ยน้ำส้มอย่างนี้ มาม่าก็มีเคยเห็นอยู่ ผลิตเยอะแยะเลยครับทั่วประเทศมันก็มีเยอะแยะลาดกระบังก็มีบางปูก็มีไอ้ตรงนั้นน่ะเส้นเสรีไทยนี่ก็มี มันมีทุกที่ฮะระยองอย่างนี้ ชลบุรี เห็นไหมครับมันไม่ใช่ว่ามันไปอยู่ที่เดียวนี่ ภาคตรงภาคใต้ ภาคเหนือถ้ามันมีมันก็มี ไหมฮะเราไม่ใช่ว่าเราไปคิดเองว่าเฮ้ยมันจะไม่มีแล้วโรงเรียนไปตั้งกรุงเทพ เมื่อไหร่มันจะไปเจอโรงงาน แล้วทำไม ไม่ซิงโครไนซ์กันไม่ประสานงานกันแล้วทำไมมันแบบ ปัญหาทั้งหมดนี่ทั้งกระบี่นี่ มันก็สมควรแล้ว นะ สมควรแก่เวลา นะ เปลี่ยนได้แล้ว นะ ไม่งั้นมันก็ไม่มีงานอยู่อย่างเงี้ยแหละ แล้วบอกว่าคนไทยจนลงเรื่อยๆ ต้องถามคำถามกลับไปว่า คนไทยไม่ได้จน โรงงานไม่ได้จน คุณได้ให้งานเขาหรือยัง แล้วอย่าถามคำถามอีกนะ คนไทยจนทำไม คำถามนี้ตอบกลับไปเลยนะ แบบคมๆ เลย เอาแบบคมกริบเลย ให้งานเขาหรือยัง คุณให้เขาทำหรือยัง ถ้ายัง ใครเป็นฝ่ายผิดกันแน่ตอนเนี้ย และดูตัวอย่างเซเว่นโมเดลด้วย ทำไมเขาทำได้ นี่ โอ้ยเนาะ บักสีดาแท้ เหนื่อย